สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำ transition อีกสักหนึ่งรูปแบบนะครับ transition ที่เราจะมาทำในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับอ่าก็จะเป็นแบบ zoom transition ประมาณนี้เลยนะครับ เท่ๆอย่างนี้เลยนะ มันก็จะเป็นแบบออกแนว smooth zoom เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ โดยทั้งหมดเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ จะทำไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังอยากได้ข้อความสวยๆ ไว้ใช้ในคลิปวิดีโอของเราแบบยูทูบเบอร์ดังๆนะครับ ผมมีไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์มาแนะนำนะครับ ไฟล์เทมเพลตแบบนี้จะเป็นไฟล์สำเร็จรูปที่มีลูกเล่นและ transition ต่างๆ มาพร้อมในตัวแล้วนะครับ วิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ลากมาลงไทม์ไลน์แล้วแก้ไขข้อความ หรือเพื่อนๆอยากจะแก้ไขรูปแบบเองก็สามารถทำได้ทั้งหมด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้ติดต่อมาที่ผมได้ทุกช่องทาง หรือดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สำหรับวิธีการทำ transition ในคลิปนี้นะมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่า transition แบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างเท่นะ มันเป็นแบบเราไปใส่กับคลิปท่องเที่ยวคลิปอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้คลิปเราแบบมันดูเท่อะมันมันเป็น transition ที่ค่อนข้างดีอีกตัวหนึ่งเลยนะ ผมคิดว่านะ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ลองเอาไปใช้กันเนี่ย มันก็จะทำให้คลิปเราดูดีขึ้นนะ แล้วก็วิธีทำในคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ยากนะ ก็เดี๋ยวไปลองดูที่โปรแกรม Premiere Pro กันเลยครับ จริงๆการทำ transition ในคลิปนี้นะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะบอกว่าอืมเราไปหาโหลดฟรีมาก็ได้ มันก็มีคนแจกเยอะแยะนะ ก็ก็แล้วแต่นะสำหรับบางคนก็อยากจะโหลดฟรีก็ไปหาโหลดฟรีได้ตาม YouTube ก็คงจะมีแหละผมว่านะ ก็ที่เขาทำแจกกัน แต่ถ้าเกิดเราได้ทำเองเนี่ยเราก็จะได้รู้พวกเครื่องมือแล้วก็วิธีการทำต่างๆนะ แล้วก็จริงๆเราก็ภูมิใจนะ ถ้าเกิดเราได้ทำเอง transition ของเราเองเนี่ยมันก็ก็จะภูมิใจนะ ผมทำเองผมก็ภูมิใจนะ ว่าเราก็ทำได้เหมือนกันนะ มันไม่ได้ยากหรอกแต่ขั้นตอนอาจจะนิดนึงนะ ขั้นตอนก็นิดนึง เราทำแค่ครั้งเดียวเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยเราก็ก๊อปไปใช้ได้เลยนะ เราเราไม่ต้องทำทุกครั้งนะ พวก transition พวกนี้เราทำแค่ครั้งเดียวพอนะ ก็มาดูที่โปรแกรม Premiere Pro ของเรานะ ก็ก่อนอื่นครับให้เพื่อนๆนะครับสร้าง adjustment layer นะครับ ก็มาคลิกขวานะครับ แล้วก็ new item นะครับ แล้วก็มาสร้าง adjustment layer ตัวนี้นะ กดไปเลย กดโอเค แล้วก็ลาก adjustment layer ลงมาที่ timeline ของเรา แล้วก็เส้น playhead เนี่ยไว้ที่เฟรมแรกนะ แล้วก็เราอาจจะทำไปสัก สิบ เฟรมก่อนก็ได้นะ อันนี้คร่าวๆก่อนนะไอ้เรื่องระยะเวลาเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆกด shift ลูกศรขวามือ สอง ครั้งนะ กด shift ค้างแล้วก็ลูกศรขวามือ สอง ที มันก็จะมาที่ สิบ เฟรมนะ แล้วก็กดตัดออกเลย แล้วก็เออเอาไอ้ตัวหลังเนี่ยทิ้งไว้ด้านหลังก่อนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้อีก เราก็พักมันไว้ก่อน แล้วเราเอาตัวที่เราตัด สิบ เฟรมเนี่ยมาชนกับรอยต่อตรงนี้นะ อย่างนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนทั้ง สอง แบบเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวดูคลิปก่อนว่ามันจะยาวเกินไปไหม เดี๋ยวผมจะสอนทั้งซูมเข้าแล้วซูมออกนะ เดี๋ยวผมจะสอนทั้ง สอง แบบเลยแล้วกัน ก็พอเพื่อนๆได้ adjustment layer เสร็จแล้วเนี่ย สิบ เฟรมนะ แล้วก็มาที่ effect นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาพิมพ์หา effect นะ R E P L มันชื่อ effect ว่า replicate นะ อันนี้นะ ให้เพื่อนๆลากมาใส่เลยนะอ่าแล้วก็มาที่ Effect Control นะครับ แล้วก็มาที่ Effect ที่เราลากลงมาเนี่ย ตอนนี้มันมันมันพิมพ์อยู่ สอง นะ เราพิมพ์ไปที่ สาม นะ อ่า มันก็จะได้ เก้า ตัวอย่างนี้นะ แล้วก็เอ่อพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆมาพิมพ์ Effect อีกตัวหนึ่งก็คือ Mirror นะ M I R R O R Mirror ลากมาใส่เลย พอลากมาใส่แล้วเนี่ยเอ่อก็มาที่ Effect Mirror ของเราเนี่ยแหละ แล้วก็ให้เพื่อนๆครับ ตรงนี้ครับ Reflection Center เนี่ย ตอนนี้ค่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเราลากมาเนี่ย ของเพื่อนๆ ถ้าเกิดสร้างเป็นโปรเจกต์ Full เอช ดี เนี่ย มันก็อาจจะเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ หรืออะไรประมาณนี้นะ ก็อันนี้คือของผมโปรเจกต์ โฟร์ เค นะ มันก็เลยเป็นประมาณนี้ ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลื่อนแกน x นะ เลื่อนแกน x นี่ครับ เลื่อนอย่างนี้นะ เลื่อนแกน x เพื่อนๆสังเกตดูภาพ preview นะ เลื่อนแกน x เลื่อนให้มันมาชนกันนะ เพื่อนๆอาจจะงงว่าอืมเราจะรู้ได้ไงว่าภาพไหนให้มันชนกันใช่ไหม เราสังเกตตรงที่ว่าภาพที่มันมาชนกันแล้วเนี่ย มันจะไม่มีรอยต่ออย่างเงี้ย อ่า เราดูว่าให้มันไม่มีรอยต่อ เราจะทำไม่ให้มันมีรอยต่อนั่นเองนะ เพื่อนๆลองดูนะ ตอนเราลากมาชนกันเนี่ย เพื่อนๆต้องลากให้ไอตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมาชนกัน ไม่ให้มันมีเส้นอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลากยากเนี่ย ตอนตอนเลื่อนเนี่ย เพื่อนๆกด Ctrl ค้างนะ ถ้าเกิดเรากด Ctrl ค้างตอนเลื่อนเนี่ย มันจะทำให้เวลาเราเลื่อนเนี่ย มันจะละเอียดยิ่งขึ้นนะ มันจะเลื่อนง่ายขึ้น เพราะว่าเราจะทำให้มันชนกันเป๊ะๆเลย ตอนนี้ผมกด Ctrl ค้างนะ นี่ครับเพื่อนๆสังเกต อ่า หน้าจอ Preview นะ อย่างตอนนี้มันยังมีเส้นต่อกันอยู่นะ เราต้องเอาเข้าให้มันชิดไปอีก ให้มันไม่มีเส้นเลยอะ่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่า อ่า ตอนนี้เส้นไม่มีแล้ว นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหม มันจะดูเหมือนเป็นแบบเป็นภาพเดียวกันไปแล้วอะ่ะ เออ เราทำอย่างนี้เพื่อที่เราจะชดเชยภาพนะ เราชดเชยภาพเพื่อที่เวลาเราซูมเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ชดเชยเนี่ย ภาพมันก็จะไม่มีให้มันซูมเข้าหรือซูมออกนะ เราต้องชดเชยภาพให้มันก่อน วิธีการชดเชยภาพก็คืออย่างเงี้ย มันจะเนียนๆแล้วนะ เห็นไหม แล้วเราต้องทำทั้งสี่ด้านนะ เราได้ตัวแรกเสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆกดที่ Mirror นะ แล้วกด Ctrl C Ctrl V เพื่อวางอีกตัวหนึ่ง พอเราวางตัวที่สองมาแล้วเนี่ย เนี่ย อันนี้คือตัวสองนะ ตัวบนคือตัวแรกที่เราทำแล้ว อันนี้คือตัวสอง พอมาตัวสองเนี่ย ให้เพื่อนๆมาที่ Reflection Center นะ ให้เพื่อนๆกด Reset ตรงนี้ Reset Parameter กด Reset ไปหนึ่งที แล้วก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ตรงองศาของมันเนี่ย ตรงนี้นะ บรรทัดล่างเนี่ย พิมพ์ไปเก้าสิบ อ่า แล้วกด Enter ปึ๊บ พอพิมพ์องศา เก้าสิบ แล้วเนี่ย ไออันเนี้ยมันเป็นด้านล่างแล้วนะ เป็นด้านล่างให้เพื่อนๆใช้แกน Y นะ เป็นแกน Y อย่างนี้ เลื่อนลง อ่า เลื่อนลง ก็ทำเหมือนกันให้มันชนกัน ให้มันชนกันตรงเนี้ย เพื่อนๆสังเกตดูให้มันชนกัน ถ้าเกิดมันชนกันปุ๊บเนี่ย มันจะดูมันจะไม่มีรอยต่อละ อ่า เนี่ยครับ เดี๋ยว มันทับกันเกิน เราต้องลงอีกนิดนึง ให้มันชนกันแบบชนแบบพอดีเป๊ะ กด Ctrl ค้างนะ ถ้าเกิดมันเลื่อนยากอ่ะ นี่ครับ ผมกด Ctrl ค้าง มันเลื่อนแบบละเอียดมาก อ่า นี่ครับ อ่า นี่ครับ เห็นไหม มัน มันแบบ มันไม่มีรอยต่อแล้วอะ แล้วก็เราก็ทำมาอีก กดที่ Mirror สอง นะ Ctrl C Ctrl V แล้วก็มา Reset ไอ้ตรง Center มันนะ Reset ออกไป แล้วก็เปลี่ยนจาก เก้าสิบ เนี่ย เราก็บวกไปอีก เก้าสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ หนึ่งร้อยแปดสิบ Enter ตอนนี้มันเป็นด้านซ้ายมือแล้วนะ เป็นด้านซ้ายมือให้เพื่อนๆใช้แกน x นะ ให้เพื่อนๆใช้แกน x เลื่อนไปทางซ้าย เลื่อนไปทางซ้ายอย่างนี้ อ่า เลื่อนไปทางซ้าย เลื่อนไปอีก เลื่อนไปอีก เลื่อนให้เราเห็นเส้นมันก่อน อ่า อย่างเงี้ยเราเห็นเส้นแล้ว แล้วเราเลื่อนให้มันมาชนกัน เลื่อนให้ชนกัน อ่า ถ้าเกิดมันใกล้ชนกันแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆกด Ctrl ค้างที่คีย์บอร์ด เพื่อให้มันเลื่อนได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะ อ่า เห็นไหม รอยต่อไม่มีแล้ว ยังเหลืออีกเส้นหนึ่งใช่ไหม เราก็กด Ctrl C ที่ Mirror นะ Mirror ตัวที่สาม Ctrl C แล้วก็ Ctrl V แล้วก็มา reset ค่าตรงนี้นะ reset ค่าแล้วเปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย ไปเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ อ่า สองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย แล้วเราใช้แกน Y นะ เพราะว่าอันนี้เป็นด้านบนแล้วนะ เราใช้แกน Y เลื่อนขึ้นบน เลื่อนออกไปให้เห็นเส้นก่อนนี่ครับ อย่างเงี้ย เห็นเส้นแล้ว พอเห็นเส้นเสร็จเนี่ย เราก็เอาให้มันชนกัน กด Ctrl ค้าง เราเลื่อน ให้มันชนกัน อีกนิดนึง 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 อ่า เป๊ะ เพื่อนๆเห็นยังว่าเราทำชดเชยภาพมันเนี่ย มัน มันไม่มีรอยต่อแล้วนะ ตอนนี้ อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือภาพที่เราทำใช่ไหม อันนี้คือภาพปกติ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆเอา adjustment layer ตัวเนี้ยที่เราพักไว้เนี่ย มาซ้อนด้านบนนะ แล้วก็กดตัด กดตัว C ที่คีย์บอร์ด แล้วกดตัดให้ adjustment layer เนี่ยมันเท่ากันนะ แล้วก็กดตัดด้านหลังอีกทีหนึ่ง เพื่อที่เราจะทำตัวออกให้มันด้วย กดตัดอย่างนี้ แล้วก็กด adjustment layer ลบไปเลยก็ได้ หรือเราจะเก็บไว้อีกทีนึงก็ได้นะ เอาเนี้ยมันจะเป็นสภาพนี้แล้วใช่ไหม เพื่อนๆอาจจะดึงอันนี้ลงก็ได้ อ่า แล้วก็พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ให้เพื่อนๆกดตัว adjustment layer ตัวบนนะ มาหา effect นะ transform transform ลากมาใส่ตัว adjustment layer ตัวบนนะ อ่า พอลากมาเสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆมาที่เฟรมแรกของ adjustment layer นะ แล้วก็มาที่ effect control นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ครับ scale นะ เรากด toggle animation ของ scale ไปหนึ่งทีนะ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ที่เฟรมแรกก็ได้นะ แล้วเราก็สร้าง toggle animation คือสร้าง keyframe ไปหนึ่งตัวนะ แล้วเราดึงออกนะ ดึงออกไปก่อน ดึงออกไปให้เกือบสุดก่อนก็ได้ แล้วก็ตรง scale เนี่ย เฟรมแรกเนี่ยเราพิมพ์ไปที่ สามร้อย นะ สามร้อย พอดีเลยนะ enter อ่า มันก็จะเป็นภาพเดียวกับภาพที่เราเป็นภาพวิดีโอนั่นเองนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมอ่า ที่เราชดเชยภาพมันเนี่ย เพื่อที่เราจะทำการซูมออกให้มัน อ่า อย่างนี้นะ เราอยู่ที่เฟรมแรกก่อนก็ได้ แล้วเราก็เปิดตรงนี้ลงมาก็ได้นะ เปิดตรงนี้ลงมา เปิดตรงลูกศรของสเกล แล้วเราก็ขยายตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆครับ ดูตรง keyframe เนี่ย ไอ้ตรง keyframe แรกเนี่ย keyframe ซ้ายเนี่ย เพื่อนๆคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก ease out นะ แล้วก็ตัวขวาเลือก ease in นะ อ่า แล้วก็เราจะมาปรับกราฟให้มันอีกนิดนึงก็ได้นะ เออ ถ้าเกิดใครถนัดกราฟด้านบนเนี่ย ก็ปรับด้านบนก็ได้นะ หรือใครจะถนัดด้านล่างเนี่ย ก็ดึงกราฟมาอย่างนี้เลยก็ได้ อ่า ดึงกราฟมาอย่างนี้นะ แล้วก็ไอ้เส้นเนี้ยเราดึงออกมาด้านขวาตรงๆนะ เราอย่าไปดึงขึ้นดึงลงอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันจะ เป็นการเลื่อนที่มัน มันอาจจะ มันอาจจะมีปัญหานะ เราต้องเลื่อนออกมาตรงๆอย่างนี้นะ เลื่อนออกมาตรงๆ คือให้เส้นนี้เนี่ยกับเส้นนี้เนี่ยให้มันเท่ากันนะ นี่ครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ หรือเอาใหม่เดี๋ยวผม undo กลับไป ถ้าเกิดใครถนัดด้านบนเนี่ย เพื่อนๆลองสังเกตด้านบนนะ อ่ะ เพื่อนๆลองสังเกตด้านบน เราดึงให้เส้นนี้มันเป็นเส้นตรงนั่นเองนะ ดึงให้มันเส้นตรง อย่างนี้ อ่า ให้มันเส้นตรงนะ แล้วก็ดึงตรงเนี้ย ดึงแกนเนี้ยให้มันมาพับอยู่ด้านข้างอย่างนี้ อ่า แล้วเราลองดู มันจะเป็นยังไง ฟึบ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ เพื่อนๆดูดีๆนะ ตรงนี้ พอไอตัว keyframe นี้เนี่ย เราได้พอดีของเราแล้ว ให้เพื่อนๆดึงไปขวาสุดนะ เพราะว่าถ้าเกิดดึงไปขวาสุดแต่ทีแรกเนี่ย มันจะปรับกราฟยากหรือปรับกราฟไม่ได้นะ เราดึงออกมาก่อนแล้วเราค่อยปรับกราฟนะ แล้วเราปรับกราฟเสร็จเนี่ย เพื่อนๆดึงออกไปให้สุดเลย แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ use composition เนี่ย ติ๊กออก แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ไปสัก สองร้อย ก็ได้ เพื่อที่ให้มันเป็น motion blur นะ มันก็จะเป็นแบบสภาพประมาณนี้นะ นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ adjustment layer ตัวหลังนะ adjustment layer ตัวหลังที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะ ให้เพื่อนๆลาก transform มาใส่เหมือนกันนะ ลาก transform มาใส่ แล้วก็ มาที่เอ่อ transform ที่เราลากลงมาเนี่ย ให้เพื่อนๆนะครับ กดตรง toggle animation ของ scale เหมือนกันนะ กดที่ หนึ่งร้อย นะ แล้วก็ดึงจุด keyframe นี้ออกไปเลยก็ได้ อ่า ออกไปขวามือ แล้วก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ตรงนี้ไป สามร้อย นะ สามร้อย แล้วก็พอพิมพ์ สามร้อย เสร็จเนี่ย อืม เอาไอ้ keyframe นี้ออกมาก่อนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรับกราฟมันอีกหนึ่งทีนะ ให้เพื่อนๆเปิดตรงนี้นะ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะ ease out แล้วก็ ease in อย่างนี้ แล้วก็อันเนี้ยเราจะดึงไปทางซ้ายมืออย่างนี้นะ ดึงไปทางซ้ายมืออย่างนี้ แล้วก็ดึงไอ้ตรงเนี้ยออกไปอย่างนี้ ให้มันเป็นเส้นตรงนะ เส้นตรงหมายถึงให้มันเส้นขนานกับพื้นอ่ะ เออ ให้มันเป็นเส้นขนานแนวนอนนะ อย่างนี้นะ ดึงออกไปทางซ้าย แล้วก็เอา use ตรงนี้ออก use composition นี้ออก แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ สองร้อย ปึ๊บ อ่า มันก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นั่นเอง ไม่งงนะ ไม่น่างง เดี๋ยวผมจะ render ให้เพื่อนๆดูก่อน อ่ะ render เพราะว่าผมทำ โฟร์ เค แล้วก็อัดหน้าจอไปด้วยเนี่ย ตอนนี้มันน่าจะกระตุกหนัก แต่ถ้า render เนี่ยมันก็จะโอเคนะ ลอง play ดู อ่า เป็นไง เป็นไง สมมุตินะ อ่า เรา play มา เราตัดคลิป เราไปถ่ายเนี่ย ภาพโดรนสวยๆมาปุ๊บ เปลี่ยนภาพ สวยงาม เห็นยัง smooth zoom นะเพื่อนๆ smooth zoom อันนี้คือซูมออกนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่ามันช้าไปเร็วไปเนี่ย เราก็กดที่ตัวตัวอันบนนะ ตัวอันบนตัวไอตัว transform เนี่ย มันเป็นตัวกำหนดระยะเวลานะ ไอ transform เนี่ย แต่ไอตัวที่เราทำทีแรกเนี่ย ที่เป็น mirror เนี่ย มันคือเหมือนเราชดเชยภาพให้มันเฉยๆนะ เพื่อให้มันมีพื้นที่ภาพไว้ซูมนั่นเองนะ อ่า ตัว transform เนี่ยกำหนดเวลา ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่ามันช้าไปเนี่ย เพื่อนๆอยากให้มันเร็วอีก เพื่อนๆก็ดึงให้มันมาใกล้กัน อ่า แล้วเราก็เส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่ประมาณตรง keyframe ของมันเนี่ย ให้มันตรงกันกับเส้น playhead แล้วเราก็กำหนดอันนี้เข้าไปใหม่ อ่า แล้วเราก็อันนี้เหมือนกัน เราอยากให้มันเร็วขึ้น เราก็ดึงเข้ามาอย่างนี้ แล้วเราก็ อ่า trim adjustment layer อย่างนี้ แล้วเราก็ render render play ดู อ่า แต่มันมีปัญหาอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดมันมีปัญหาอย่างนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ให้มันเท่ากันกับตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้มันคือ adjustment layer ที่เราชดเชยภาพมันออกมาเนี่ย มัน มันล้ำออกมาใช่ไหม เพื่อนๆก็ต้อง trim ให้มันเท่ากันกับด้านบนนั่นเองนะ อ่า ผมลืม trim เข้าไปก็ render ใหม่ อ่า play ดู อ่า นี่ครับ เร็วขึ้น เพื่อนๆอย่าลืมให้มันเท่ากันนะ ตัวล่างกับตัวบนเนี่ยให้มันเท่ากัน นี่ครับ อันนี้ก็คือ transition zoom ออก อ่า แล้วก็สมมุติผมมี sound effect มาใส่สักอันหนึ่ง วางไปมั่วๆ อันนี้คือวางคร่าวๆนะ มั่วๆดูว่าเป็นไง อ่า คร่าวๆ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมทำซูมเข้าด้วยดีกว่า อันนี้ซูมเข้าหรือซูมออก อันนี้ซูมออกนะ เดี๋ยวทำซูมเข้า คือหลักการอะทำเหมือนกันเลย หลักการเดียวกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆทำได้อันนึงแล้วเนี่ย อืม เราก๊อปตัวมันมาเลยก็ได้นะ ก๊อปไอตัวที่เราสร้างชดเชยภาพเนี่ย ไอตัวนี้เนี่ย ตัวที่เราใส่ mirror เนี่ย เราก๊อปมันไปเลยนะ ตัวเดียวนะ ก๊อปมาตัวเดียว แต่ แต่ตัวซูมออกเนี่ย เราไว้ด้านหน้าใช่ไหมคลิปหน้า ไอตัวซูมเข้าเนี่ย เราไว้คลิปหลังนะ เราไว้คลิปหลัง นี่ครับ เวลาเรามาวางแล้วเนี่ย มันก็จะชดเชยภาพให้เราอย่างนี้แล้วนะ อ่า มันจะชดเชยภาพให้เราแล้ว แล้วก็เราก็เอา adjustment layer ที่เราสร้างมาเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมลบออกไปก่อน ลาก adjustment layer มาใหม่ แล้วเราก็ทำเหมือนกันนะ ทำอย่างนี้ กดตัว C ตัด กดตัด กดลบ แล้วเราก็เอาไอ้สองตัวนี้ใส่ transform นั่นเองนะ คือถ้าเกิดเราได้อันนึงแล้วเนี่ย อีกอันนึงก็ไม่ยาก ก็อันนี้มาถึง อ่า อันนี้ยาวอีกนิดนึง มาที่เฟรมแรกของตัว adjustment layer หน้า มาที่ transform นะ แล้วเราก็ตรง scale เนี่ย ตรงนี้หนึ่งร้อยใช่ไหม เรากด toggle animation เข้าไปที่หนึ่งร้อย แล้วก็ไปที่จุด keyframe หลัง เราพิมพ์ไปสามร้อย แล้วเราก็เอ่อปรับกราฟมัน ปรับกราฟมันก็เปิดตรงนี้ลงมา แล้วก็ขยายมันก็ได้ จะได้ปรับง่ายๆ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดตัวหน้าเนี่ย คลิกขวา แล้วก็ ease out แล้วก็ ease in อ่า แล้วก็ดึงเส้นนี้ไปทางขวาให้สุด ดึงให้มันเป็นเส้นตรงพอนะ เราอย่าดึงให้มันลงมาโค้งอย่างนี้นะ ไม่เอานะ ดึงให้มันเป็นเส้นตรงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหา อ่า ดึงให้มันเป็นเส้นตรง แล้วก็ไอ้แกนนี้เนี่ยให้มันมาชิดด้านขวาอย่างนี้ แต่เราอย่าลงเยอะนะ อ่า ลงประมาณนี้พอ อ่ะ ทรงประมาณนี้ ผมว่าน่าจะโอเคนะ ลองดู อ่า แล้วก็พอได้งี้เสร็จแล้วเนี่ย เราดึง keyframe มันไปให้ชิดขวาให้สุดนะ อย่าลืมนะ อันนี้สำคัญนะ ชิดขวาสุดเลย แล้วก็ use composition นี้ติ๊กออก แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ สองร้อย อ่า แล้วก็ adjustment layer ตัวหลังนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ effect ของมันครับ transform เนี่ยแหละที่เราจะปรับนะ แล้วก็มาที่ scale นะ แล้วก็มาสร้าง keyframe นะครับ ก็คือกด toggle animation ไปเลยนะ ในส่วนของ scale นะครับ อ่า แล้วก็เลื่อนเส้น playhead ออก สักไม่ต้องสุดก็ได้นะ แล้วเราก็พิมพ์ไปที่ สามร้อย นะ พิมพ์ไป สามร้อย อ่า พิมพ์ไป สามร้อย เสร็จเนี่ย ให้เพื่อนๆเปิดตรงนี้ลงมา ปรับกราฟเหมือนกันนะ ปรับมาแล้วเราขยาย แล้วก็คลิกขวาตัวซ้ายเนี่ยให้เป็น ease out ตัวขวาเป็น ease in ปรับกราฟให้มันเป็นกราฟทรงอย่างเงี้ย ไอ้แกนเนี้ยที่มันอยู่ชิดอย่างเงี้ยให้มันเป็นแนวตั้งอย่างงี้นิดนึง แล้วก็ไอ้เส้นนี้เนี่ยให้มันเป็นเส้นตรงนะ ให้มันเป็นเส้นตรงให้ได้อะพยายามให้มันเป็นเส้นตรง ถ้าเกิดเส้นตรงยากเนี่ย แต่ยังไงเพื่อนๆก็อย่าให้มันเฉียงขึ้นไปด้านบนน่ะ ให้มันเฉียงลงมาลงล่างอย่างนี้จะดีกว่า แต่อย่าให้มันเฉียงขึ้นไปด้านบนอย่างนี้นะ เอาแค่พยายามให้มันตรงอ่ะ หรือไม่ถ้าเกิดมันเฉียงต้องเฉียงมาทางด้านนี้ก็ได้นะ แต่เอาให้มันตรงให้ได้อ่ะ ผมว่ามันจะ work ที่สุด ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเด้ง อ่า เอาให้ใกล้เคียงที่สุดอ่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ดึง keyframe ขวาสุดนะ ดึงไปขวาสุด แล้วก็เอา use ตรงนี้ออก แล้วก็พิมพ์ตรง shutter angle นี้ สองร้อย อ่า เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะเป็นยังไง อ่า ดู ดูดี ดูดีอยู่ แล้วเราก็ render render จะโอเคไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ ลองดู อ่ะ สวยอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป ใช้ได้นะ อ่า แล้วเราก็เอา sound effect มาใส่ อ่ะ วางไปมั่วๆ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะ ไม่ค่อยเข้า ก็ต้องลองหาซาวที่มันเข้าดูอะผมดึงซาวเข้ามามั่วๆนะ ผมไม่ได้แบบว่า เออไปนั่งหาซาวอะไรมา ก็ดึงเข้ามามั่วๆ เผื่อไว้เฉยๆ เผื่อได้ลองวางให้เพื่อนๆดูว่าจะวางยังไงนะ อืม อันนี้ก็โหด โหดไป อ่ะ ลองวางให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ เพื่อนๆลองหาซาวมาใส่กันเองนะ อันนี้ผมก็คือวางคร่าวๆให้ดูนะ อ่า อะไรประมาณนี้นะ การวางซาว ก็ขยับขยับให้มันเข้ากันอะ อ่า โอเคอยู่อันนี้ อันนี้ เฮ้ย อันนี้ใช้ได้อยู่นะ ก็โอเคเลยอะ transition นี้อะ ซูมเข้าซูมออกอะ เพื่อนๆทำเสร็จแล้วเนี่ย อ่า สมมุตินะ เอาตัวนี้ลงมาด้านล่างก็ได้ อ่ะ มันจะได้สวยๆอย่างนี้ใช่ไหม เราจับกรุ๊ปมันอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวผมสอนวิธีเลยแล้วกัน อ่า จับกรุ๊ปไปเลยนี่ เราลาก transition ตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ sound effect เนี่ย สมมุติตัวเนี้ยเราอยากจะใช้กับ transition นี้ตลอดนะ ให้เพื่อนๆ trim ให้มันเท่ากัน มันจะได้สวยงาม trim ให้มันเท่ากัน อ่า พอเราได้งี้เท่ากันแล้วใช่ไหม ให้เพื่อนๆลากคุมอย่างนี้นะ ลากคุม transition ของเรา แล้วก็กด shift ค้างนะ กด shift ค้าง แล้วก็กดที่ sound effect อ่า มันก็จะคู่กันอย่างนี้นะ แล้วเพื่อนๆคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกกรุ๊ปนะ เลือกคำว่ากรุ๊ปนะ อ่า แล้วเรากดออก แล้วเรามาจิ้มอีกหนึ่งที พอเราจิ้มทีเนี้ยมันคู่กันไปตลอดแล้วนะ พอเรากรุ๊ปมาแล้วเนี่ย มันจะคู่กันตลอดแล้ว อ่า แล้วก็สมมุติ สมมุติ อ่า สมมุติ ผมก๊อปภาพมาวางอีกที่หนึ่ง อีกชุดหนึ่ง ผมก๊อปภาพมาวางอีกที่หนึ่งนะ แล้วสมมุติเนี่ยเราอยากจะใช้ transition นี้เนี่ยทำยังไงใช่ไหมให้เพื่อนๆนะครับ กดที่ตัวมัน กดปุ่ม alt ค้างก็ได้นะ ก็คือเราก็คือก๊อปได้ปกติแหละ กดปุ่ม alt ค้างแล้วเราก็ดึงออกอย่างนี้ มันก็จะได้อีกหนึ่งชุดใช่ไหมให้เพื่อนๆดึงออกไปเลย ดึงไปวางได้เลย หรือใครอยากจะ copy ก็ได้ อ่ะเราก็กด Ctrl C ลากคุมก่อนนะ แล้วกด Ctrl C แล้วก็ไปวางในลายที่เราต้องการ อ่ะเพื่อนๆก็เลือกลาย เราอยากวางลายไหน เราก็เลือกลายแล้วเราก็มาวาง Ctrl V แค่นี้ อ้าววางให้มันตรงรอยต่อนะ แล้วเราลอง render ดู ผม render ต้อง render นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องกระตุก อ่ะ render เสร็จลอง play ดู อ่า นี่ครับ มันมาทั้ง sound ทั้ง transition ที่เราต้องการละ วิธีการใช้งานอย่างนี้เองนะ หรือจะ transition ที่เราทำก่อนหน้านี้ เมื่อกี้นี้ก็คือ transition ตัวซูมออก อ่า เราอยากใส่ซาวให้มัน อ่า เราลากซาวมาใส่ อ่า แล้วเราอยากได้ซาวตัวนี้ให้มันเข้าชุดกัน เรา trim ให้มันเท่ากัน มันจะได้สวยงาม แล้วก็ลากคุมทั้งหมด คลิกขวา กรุ๊ป อ่า ตอนนี้มันคู่กันหมดแล้ว แล้วเรากดที่ตัวมันกด Ctrl C แล้วเราก็อยากจะไปวางด้านหลังอ่ะ เรากด Ctrl V วาง แล้วเราก็ดึงให้มันตรงกับรอยต่อของมันอย่างนี้ อ่า render อ่า play อ่า เห็นไหม transition ไม่ยากเลย เออแถมแบบอย่างเท่อะไอครั้งก่อนที่ผมเคยทำ transition zoom สอนไป อันนั้นมันก็เป็นซูมแบบซูมเด็กๆอะ อันนี้ก็จะเป็นซูมแบบแนว cinematic อะแนวแบบเท่ๆ สักหนึ่งรูปแบบแล้วกันนะในคลิปนี้นะ ค่อนข้างยาวสักนิดนึง แต่ผมคิดว่าคุ้มค่า ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรือติดขัดอะไรตรงไหน ไม่เข้าใจอะไรตรงไหน หรืออยากให้ผมสอนอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ